หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาแตกสองไม่ว่าจะเป็นฮาก้ายาโร่ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ที่ผิดหวังก็คือฟุตบอลรายการสโมสรโลก โอ้โห มันคาดเดาลำบากจริงๆ ทีมที่ว่าแน่ๆ มันก็ดันแพ้ซะอย่างนั้น แต่วันนี้นะครับลุงก็ต้องบอกตรงๆว่าใครที่อยากได้ความชัวร์ที่ใต้โปร ของดีมีอีกเพียบคำนิยามนี้ไม่เกินจริง ไม่พลาดเหมือนฟุตบอลสโมสรโลกแน่นอน เพราะในนั้นเขามีตัวตึงรวมอยู่เต็มไปหมด โอ้โห แอดมินก็ดูแลดี เพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ ระหว่างฮาเลซุนเจอกับทางด้านไวกิ้ง เอฟ เค ครับ และเมื่อไปดูเพดานที่เขาให้ทางด้านไวกิ้งมาเขาให้มาเพียงแค่หนึ่งแล้วฟอร์มดีแบบนี้ฮาเลซุนเนี่ยเล่นในบ้านก็จริงครับ แต่มาเจอทีมที่ฟอร์มกำลังแข็งแกร่ง เล่นเข้าที่เข้าทางอย่างไวกิ้ง เอฟ เค ลุงมองว่าวันนี้ต้านทานลำบากครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตาม เพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงให้มาหนึ่งลุงมองว่าไปถึงเผลอๆอาจจะมีสองอาจจะมีสามครับจัดไปที่ไวกิ้ง เอฟ เค ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลเจลีกครับระหว่างคาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับอาบิเล็กนิงาตะในเวลาห้าโมงเย็นแข่งเร็วซะหน่อยนะครับโดยวันนี้คู่นี้เจอกันลุงมองว่าสถิติสูสีครับแต่สองเกมล่าสุดที่เจอกันในบอลถ้วยเป็นทางด้านอาบิเล็กนิงาตะครับที่ชนะไปทั้งเหย้าและเยือนเลยแต่ถ้าย้อนกลับไปในเจลีกปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกันยายนครับเป็นทางด้านฟอนตาเล่ครับที่ชนะอาบิเล็กนิงาตะไปห้าประตูหนึ่งเพราะนั้นวันนี้ครับเพดานให้มาครึ่งหนึ่งไม่ถึงหนึ่งแบบนี้ลุงมองว่าเจ้าถิ่นได้เปรียบครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับมุมมองลุงคาวาซากิฟอนตาเล่ดูดีน่าเชียร์กว่าเยอะแถมเพดานน่าไปจริงจะไปที่คาวาซากิฟอนตาเล่ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอลสโมสรโลกที่มันคาดเดาลำบากครับระหว่างดอร์ทมุนด์เจอกับทางด้านฮุนซานฮุนไดครับในเวลาตีสองครับโดยวันนี้เจอกันสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าเพดานเนี่ยให้ดอร์ทมุนด์มันหนึ่งกว่าๆเกือบสองลุงมองว่ามีความเป็นไปได้ขอแค่อย่างเดียวดอร์ทมุนด์ไม่ไปพลาดเองเท่านั้นครับเพราะว่าเกมรับดอร์ทมุนด์เกมที่แล้วก็บ่งบอกถึงปัญหาเหมือนกันแต่วันนี้มาเจอทีมที่เบากว่าเกมที่แล้วลุงมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้และน่าจะไปหนึ่งไปสองไปสามได้ครับสำหรับการทำสกอร์เพราะนั้นจัดไปแบบไม่ต้องคิดเยอะที่ดอร์ทมุนด์ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลสโมสรโลกครับมาเมโลดี้เจอกับฟูมิเนนเซ่ครับในเวลาตีสองครับและเพดานเนี่ยให้ฟูมิเนนเซ่มาไม่ถึงหนึ่งแบบนี้ลุงมองว่าฟูมิเนนเซ่เนี่ยค่อนข้างถือความได้เปรียบอยู่ด้วยความที่ยังไม่แพ้ใครส่วนทางด้านมาเมโลดี้วันนี้ต้องเก็บชนะและทำประตูให้ได้มากที่สุดครับเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วมันอาจจะเป็นแรงกดดันทำให้เกิดความผิดพลาดก็ได้เพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงจัดไปที่ฟูมิเนนเซ่ดีกว่าครับพี่น้อง